มาลองเป็นเหยื่อ3 กรัมดูครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ทำเป็นภาพช้าให้ดูนะว่าเวลา อาบูเวลาตีเหยื่อเบาๆแล้วมันจัดการ กับสายของมันแบบไหนนะครับ นี่ไง นี่ไงโอ้ตัวเล็กนะครับ ปลาอะไรวะ ช่อนน้อยนะโอ้โห เอ๋ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ Supermax Channel เหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้ เราก็มากับเจ้า Abu นะครับ Abu Revo LTX นะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรอกตัวเก่านะครับรุ่นเก่า ก็ไม่แน่ใจว่าเก่าประมาณไหนนะครับเพราะว่าไม่ใช่สาย Abu นะครับ ตัวนี้ก็ได้มือสองมาเหมือนกันนะครับสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็น ลูกปืน10 ตลับนะครับรอบ 7.9 ต่อ 1 หมุนกลับ 1 รอบนี้ประมาณ 82 เซนติเมตรนะ82 เซนนะครับน้ำหนักเบรกอยู่ที่ 12 ปอนด์หรือ 5.5 กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอกที่ 152 กรัมนะครับผม ใส่จุสาย 8 ปอนด์ได้ 100 เมตรนะครับประมาณ 100 เมตรนะครับผม ก็ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะมีน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นถุงรอกแล้วก็ คู่มือไดอะแกรมต่างๆตัวนี้ได้มาก็สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ จะมีตัวก่อนที่ทำคลิปไปตัวนั้นเป็นลูกผสมนะครับก็คือ spool เป็นของ LTZ นะครับ แต่ตัวนี้เป็น spool เดิมๆนะครับประมาณนี้ ก็ถือว่า ไม่ตื้นเกินไปนะ ไม่ตื้นไม่ลึกนะครับผมว่ากำลัง เหมาะกับงาน ผมว่าค่อนข้างครอบคลุมเลยแหละเท่าที่ลองตีดูนะครับก็จากที่ลองเอาไปใช้งานดูนะครับไปลองเหยื่อ 3 กรัมนะครับตัวนี้ผม การันตีแล้วนะครับ3 กรัมตีได้นะครับตีได้ดีด้วยอันนี้ขนาดผมใส่สายที่ว่ายังมีขนาดใหญ่อยู่นะประมาณ 2.5 นะครับ YGK นะครับ YGK จีนแต่ก็ถือว่ายังเป็นเส้นเล็กอยู่นะครับ 2.5 ยังตีอ่อนครับ3กรัม ตีชิวๆค่อนข้างชิวนะครับคัน แม้คันจะแข็งหน่อยนะครับแต่ว่ายังตีได้นะครับผมส่วนเรื่องของพวกงานเท็กซัสเดินหนอนพวกกบยางนี่สบายนะครับตีไกลมากนะครับตัวนี้ถือว่าทำระยะได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้น่าจะเป็นข้อเด่นของเจ้าตัว LTX ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ เป็นลูกปืนธรรมดานะแต่ตอนนี้ผมเอาไป อัพเป็นลูกปืน SLP นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กแค่5เม็ดเองนะครับตัวนี้ บางตัวเป็น18เม็ด10เม็ดก็แล้วแต่รุ่นนะครับแต่ตัวนี้5เม็ดนะครับแต่ก็ถือว่าคุมดีนะครับคุมได้ดีมากอัพเป็นลูกปืน SLP นะทั้งสอง จากที่ลอง ก่อนหน้านี้ลูกปืนเดิมนะผมว่ามันคุมง่ายกว่านะเจอลูกปืน เลื่อนๆไปเนี่ยผมคุมยากเหมือนกันนะครับ ฟูหลายดอกเหมือนกันนะวันนี้แต่ก็ยังเอาอยู่นะครับก็มีผลงานเล็กๆน้อยๆปลาตัวเท่านิ้วโป้นะถ้าถามว่าตัวนี้มันดีไหมผมว่า ดีครับถูกใจนะครับโดยรูปทรงผมว่าตัวนี้แม่ง หน้าตามันดูดีสุดแล้วในบรรดาอาบูนะที่ผมลองใช้มานะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็น น่าจะเป็นตัวที่ผมชอบนะน่าจะเป็น LX 992Z นะตัวนั้นก็สวยนะครับ ที่ผมชอบดีไซน์มันนะ นอกนั้นนี่ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์มันเท่าไหร่ผมว่ายังสู้ค่าย daiwa ไม่ได้ daiwa ยังดีไซน์โดนใจนะครับแต่งได้เยอะนะครับ ตัวนี้ของแต่งก็มีนะแต่ว่าน่าจะหายากอยู่ครับก็นะท่านใดเคยใช้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะว่าตัวนี้มัน ใช้งานเป็นยังไงนะครับส่วนตัวผมว่าแจ่มเลยนะครับถือว่าใช้ได้โอเคครับลองไปดู รีวิวการใช้งานหน้างานจริงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับการตีเหยื่อ3กรัมนะครับแล้วก็การเดินหนอนพวกนี้นะครับลองรอดูครับผมไป นี่ไง นี่ไงโอ้ตัวเล็กนะครับ ต้องเจอเหยื่อใต้น้ำนะถึงจะเอานะครับ กัดปุ๊บผมวัดเลยนะตัวเล็กนะครับตัวนี้ปล่อยไปนะครับ ไซส์ไม่ได้มาตรฐานมีโอกาสโตอีกเยอะนะครับตัวนี้ไป มาแต้มแรก เหยื่อผิวน้ำไม่เอานะครับ เปลี่ยนสเต็ปมาเล่นใต้น้ำนี่โดนเลยหลังๆนี่รู้สึกว่าซิลพริ้วจะทำงานกว่าสาราตันนะครับ โอ้ย ไอหมาชั้นสูงมันอยู่ข้างบนนู้นนะครับ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ระดับน้ำเริ่มลดนะครับแถวนี้ ตั้งกล้องเท่ๆซะหน่อยนะครับ หันมาทีกล้องตกน้ำซะละ มาลองเป็นเหยื่อ3 กรัมดูครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ทำเป็นภาพช้าให้ดูนะว่าเวลา อาบูเวลาตีเหยื่อเบาๆแล้วมันจัดการ กับสายของมันแบบไหนนะครับ ตีโคตร ดูนะครับแม่งไม่มีฟู่เลยนะครับโคตรไกลนะครับ3 กรัม จาก ครั้งก่อนผมมาผม ว่าจะตัดคลิปแล้วนะแต่มันไม่ได้ตัวนะมันก็เลยแบบ อะไรว่าช่องมันต้องมีตัวโชว์สักหน่อยนะครับ
จะบ้าหรือไง
ผมเลยไปอัพเป็นลูกปืนSLP อีกที่หนึ่งนะครับ มาวันนี้รู้สึกว่ามันจะไหลแบบ จิ๊บจ้าดเลยนะ มีผลอยู่นะครับลูกปืน จะเจอกระสูบหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ น้ำระดับน้ำลดลงแล้วด้วย มาตีให้ดูก่อนนะครับว่าเหยื่อ3 กรัมมันตีได้ประมาณไหนนะครับ20 กว่าเม็ดเลยนะ สวนลมด้วยนะครับเนี่ย ใช่หรือเปล่าสวนลมด้วยนะครับ ระดับน้ำเริ่มลดแล้วผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยอยู่แล้ว มันก็ยังไม่ฟูนะ โหไปไกลนู่นเลยนะ ออกแรงหวดนิดนึงนะดอกนี้ อัพลูกปืนรู้สึกว่าจะตีไหลกว่าเดิมอยู่นะ ค่อนข้างไหลนิดนึง ไกลมากนะครับไกลกว่าเดิมอีกนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไกลกว่าเดิมนิดนึงนะประมาณสัก2 เมตรไป น้ำแห้งนะครับจากที่ตรงนี้ไม่มีเนินทรายนะตอนนี้เนินทรายโผล่แล้วนะครับ วันนั้นจะต้องหาหมายอื่นแล้วจุดอื่นแล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เจอตัวแน่นอน ขอสักไม้หนึ่ง นี่นู่นเลยนะครับ เหยื่อเบาๆนี่ปรับ ให้มันไหลๆไปเลยนะครับ ฟู่ยากนะครับถ้าเหยื่อเบาๆปรับไหลนะครับ ถ้าเหยื่อหนักๆก็ปรับแบบ หน่วงเยอะๆไปเลย อย่าง GPS พามามั่วจะเป่งเลยนะครับ โอ้ไหน มาเจอทางตันอีก เจอคลองนี้นะครับ บรรยากาศนี่น่าเดิน หนอนซะเหลือเกินดูไปแล้วกระสูบไม่น่าจะมีนะเพราะว่า น้ำค่อนข้างตื้นนะครับ รู้ว่าจะมีปลานักล่าบ้างหรือเปล่านะครับ ปลาอะไรวะ ช่อนน้อยนะโอ้โห เขาแก้มนะ ตกใจหมดนะนึกว่า กัดปุ๊บกระชากเลยนะตัวนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ดุดันนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครตัวเล็ก ไป ตัวมาใหม่ มีตัวอยู่นะครับ แต่ยังไม่เป็นไซส์ที่เราต้องการนะครับผมปล่อยให้มันไปเติบโตก่อนนะครับตัวเล็กแค่นี้ คันอ่อนๆนี้รู้สึกว่าตะกั่วมันจะหนักไปนะครับ พวกสปูนตื้นที่สามารถตีเหยื่อเบาๆได้นี่ไม่ต้องถ่วงตะกั่วก็ได้นะ ลองยัดใต้สะพานนี่ดูครับเผื่อ ฟลุกเผื่อฟลุก น่าโดนจริงนะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะกลับกันแค่นี้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นรอกเก่าที่ยังน่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า Abu Revo LTX นะครับ นาท่านใดอยากลองรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเล่นเหยื่อ3 กรัมขึ้นไปนะผมว่าเจ๋วเลยนะครับตัวนี้ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหล ไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทางของใคร อย่างฉันหัวใจ ต้อง